สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ2สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะคะ ว่าตอนนี้รถไถมือ 2 ปรับสภาพพร้อมใช้งาน มีกี่รุ่นกี่คันกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันก่อนนะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยอง จะอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะ ถ้าลูกค้ามุ่งหน้าสู่ตัวจันทบุรีนะคะ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ติดถนนสุขุมวิทนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายที่ร้านนะคะ นี่ก็จะมีรถจอดอยู่หน้าร้านประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสภาพหน้าร้านนะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะสำหรับ2คันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น B2140 นะคะแล้วก็ B2440S นะคะราคา 159,000 บาทนะคะแล้วก็จะเป็น MU55 นะคะ MU55 499,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะจะเป็น คันนี้จะเป็น 3218 SP นะคะไปมีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ 339,000 บาทนะคะ ให้ลูกค้าดูสภาพรอบๆคันนะคะ ตอนนี้จะมีรุ่นนี้แล้วก็ B24 4018 นะคะ B4018 นะคะ แล้วก็จะเป็น L4708 ตัวนี้ 400 ชั่วโมงสภาพเดิมๆนะคะ สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนให้แจ้งกุ้งมานะคะ มีคลิปมีวิดีโอ test ระบบรถแยกนะคะ ตัวนี้ 49,000 บาทใบดันผานพรวน แล้วก็ 3218 SP นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ส่วนคันนี้ L3208 SP 289,000 บาท ใบดันผานพรวนนะคะ แล้วก็ตัว L4018 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 260,000 นะคะ แล้วก็ยังมีตัดหญ้าตัวนี้จะมีวางอยู่หน่อยนึง แต่ตัดหญ้าทั้งหมดจะอยู่ที่ด้านหลังนะคะ จะเอามาวางโชว์หน้าร้านแค่นี้นะคะ เพราะไม่งั้นมันต้องเก็บหลายตัวเลย แต่จริงๆหลังร้านมีสต็อกเยอะนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย หากอยากรู้ว่าโปรราคาเท่าไหร่ยังไงให้โทรมาได้เลยที่เบอร์ 063-453-9224 นะคะ หรือในคลิปจริงๆ กุ้งก็มีทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้จะเป็น L3218 นะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่น L3218 ใบดันอย่างเดียวนะคะ 279,000 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูไล่ไปนะคะ ตัวนี้ L3218 SP นะคะ 359,000 บาทนะคะ L3218 นี่จะเป็นสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีทำสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 349,000 บาทนะคะ รถสวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ L3218 SP นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้สีใบดันยังมีติดอยู่เลยนะคะ หากลูกค้ากำลังมองหารถนะคะ L32 ตัวนี้ตอนนี้มีหลายรายการเลย แล้วก็ตัวนี้ L4018 นะคะ อยู่ที่ 350,000 นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 350,000 นะคะ แล้วก็คันนี้ 4018 SP 800 ชั่วโมง ปี 64 นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็จะมีคันนี้ L3408 นะคะ 199,000 บาท ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ L3408 ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะคะ มีคันเดียว ถัดมาจะเป็น L4018 SP คันนี้ 429,000 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็น L40 นะคะ L4018 SP ตัวนี้ 439,000 บาทนะคะ สนใจคันไหนแจ้งกุ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ L3218 SP ตัวนี้ 329,000 บาท ติดตั้งชุดใบดันใหม่ให้นะคะ คันฝั่งนี้จะเป็นรถขนาด 3 สูบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเป็นรถรุ่น L5018 คันแรกนี้เป็นตัว L5018 SP นะคะ 900 ชั่วโมง 519,000 บาท สภาพเดิมทั้งคันนะคะ ปี 64 หรือ 63 ประมาณนี้ อันนี้ L5018 รถปี 61 นะคะ 480,000 นะคะ ส่วนคันนี้ L5018 นะคะ ราคาตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ 439,000 บาท ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ตัวนี้ 4708 SP ปีประมาณ 57 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ สนใจคันไหนสอบถามเข้ามาขอรูปขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้ L4708 นะคะ 380,000 แล้วก็คันนี้เป็น L5018 ที่เอามาจัดโปรกัน 49,000 บาทนะคะ ตัวนี้ MU49 นะคะ 4902 ปี 64 สภาพเดิมๆ อยู่ที่ 549,000 บาท และ MU 5702 นะคะ อยู่ที่ 669,000 บาท หากลูกค้าสนใจรายละเอียดขอมาเพิ่มเติมได้เลยนะคะเบอร์ 0634539224 ส่วนสาขาลำปาง 0813662756 นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดี